สวัสดีค่ะ มาชมอุ้ย ขออภัยค่ะ มาชมเหรียญที่ส่งมาจากคุณ คุณอำนาจ ค่ะ จากคุณอำนาจ โอ้ มีธนบัตรด้วยค่ะ เก็บไปที่รกๆออกก่อนนะ แล้วเราก็มาดูแต่เหรียญกัน <coughs> ขออภัยค่ะ เหรียญ เสด็จนิวัตร เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ เสด็จนิวัตรพระนคร เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกก็จะมีถ้าเป็นวาระทั่วไปจะรับสี่บาทนะคะคละคละวาระรับซื้อเหรียญละสี่บาทแต่ส่วนที่เหรียญละยี่สิบบาทก็จะมีด้วยกันสี่วาระสองพันห้าร้อยเสด็จนิวัตรโปรยข้าว ดับเบิลยู เอช โอ เหรียญละยี่สิบบาท โห อันนี้ถุงใหญ่ ไว้ก่อน ถ้าเทแล้วเดี๋ยวเต็มมาดูอันนี้ก่อน นี่มีอะไรนอ โหเหรียญรู <coughs> สตังรู เหรียญสตังรูค่ะ สตังรูก็จะมีเนื้อทองแดงนะคะตังรูทองแดงทางตังรูนิกเกิล อ๋อมีสตังรูเงินมาด้วยทุกคนนี่เลยนะคะป้าน่าจะได้ให้ดูว่าเงินกับนิกเกิลต่างกันยังไงเนาะ เพราะว่าบางคนอาจก็เข้าใจว่าเหรียญที่เป็นนิกเกิลน่ะเป็นเงิน อ่ะมีมาครบเลยค่ะเนี้ย ครบชนิดนะคะไม่ใช่ ครบชนิด ค่ะสตังรูทองแดงนะ รับซื้อเหรียญละแปดบาท ชำรุดไม่รับแบบนี้ขออนุญาตไม่จ่ายนะชำรุดนะชำรุด ทองแดงค่ะ แล้วก็นิกเกิลเจ็ดบาท มามาดูกันว่ามีมีอะไรบ้างนะคะสตังรูค่ะ เริ่มจากนะคะเริ่มจากสตังรูเนื้อเนื้อเงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทเนี่ยค่ะเนื้อเงินนะคะจะมี ชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์และยี่สิบสตางค์ค่ะที่เห็นในมือนี่คือสิบสตางค์นะคะเห็นไหมคะเลขสิบ สิบสตางค์รับซื้อสี่สิบบาทเหรียญ เงินนะคะลายเขาไม่เหมือนกันนะคะเงินกับ เงินกับนิกเกิลเนี่ยลายคนละลายกันอยู่แล้วนะคะดูง่ายๆแล้วรูกลางเงินเขาจะรูใหญ่กว่าค่ะ นิกเกิลรูเขาจะเล็กกว่า นิกเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท เงินก็เอ่อนิกเกิลจะมีสองชนิดราคา ห้าสตางค์กับสิบสตางค์นะคะห้าตังค์กับสิบสตางค์ส่วน ทองแดงจะมีครึ่งสตางค์และหนึ่งสตางค์เนี่ยค่ะครึ่งสตางค์นะคะเศษหนึ่งส่วนสอง ครึ่งสตางค์นะคะและหนึ่งสตางค์ทองแดงค่ะ ทองแดงรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทขออภัยค่ะทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทสตังค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทสตังค์รูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาทสตังค์รูเงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท ฟังชัดๆนะคะนิกเกิล นิกเกิลที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อนิกเกิลเหมือนเหมือนเหรียญบาททั่วไปแบบนี้สีแบบนี้เลยนะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทส่วนทองแดงนะคะทองแดงเนี่ยที่เป็นแบบนี้รับซื้อเหรียญละ แปดบาทและสตางค์รูเงินเงินเนี่ยลายเขาจะแตกต่างกันเห็นชัดเจนแล้วก็รูเขาจะกว้างกว้างกว้างกว่านิกเกิล เนี่ย นะคะเงินรับซื้อสี่สิบบาทค่ะ รูตังรูเสร็จ อันนี้เสร็จอ่ะ มาดูเหรียญนี้ เหรียญรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดิน อันนี้เมื่อก่อนนะสมัยก่อนเอ่อเหรียญเนี่ยเขาจะเจาะห่วงแขวนคอเห็นไหมคะเขาทำเป็นเป็นวัตถุมงคลน่ะ ค่ะ เขานับถือพระเจ้าอยู่หัวมากสมัยก่อนเขาเอาเอ่อเหรียญของพระเจ้าอยู่หัวคล้อง ขึ้นคอเป็นวัตถุมงคล เหรียญหนึ่งบาท ตราแผ่นดินอย่างเงี้ยนะคะรับซื้อสามร้อยบาท เหรียญครุฑ บาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท โอ้มาเยอะอยู่ เหรียญครุฑหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเหรียญครุฑมาสิบห้าเหรียญสิบห้าเหรียญก็รับไปสามร้อยบาทเลยนะ เออเนี่ยมีแค่นี้เองสามร้อยบาทนะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญครุฑรับทุกเหรียญนะคะรับทุกเหรียญไม่อั้นค่ะเหรียญครุฑ ก็จะมีบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาทครุฑตรงอ๋อนี่มาพอดีเลยครุฑตรงครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑ เฉียง รับซื้อสิบบาทอันนี้ครุฑตรงค่ะรับซื้อยี่สิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อ สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมต้องแท้นะคะรับซื้อสามสิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะครุฑครุฑเฉียง ครุฑแบบนี้ค่ะสองสองและสองศูนย์มีสองพศค่ะรับซื้อเหรียญละ สิบบาท แล้วก็มีอะไรอ๋อตราแผ่นดิน หนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองห้าศูนย์ห้า รับซื้อเหรียญละสี่บาทเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนค่ะตราแผ่นดินนะคะเหรียญตังทอนเมื่อก่อนนะเนาะเหรียญใหญ่มากค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาทจะให้ดูเหรียญตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ากับเสด็จนิวัฒน์เขาเขาคล้ายกันนะคะแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งสองพันห้าร้อยเนี่ยค่ะ เสด็จนิวัฒน์กับตราแผ่นดินเขาคล้ายกันนะคะ เสด็จนิวัฒน์นี่รับซื้อยี่สิบบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อ สี่บาท แล้วจะมีอีกพศหนึ่งนะคะสองพันห้าร้อยค่ะสองห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนคล้ายๆกันนี้เลยนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์ก็รับซื้อยี่สิบบาทเช่นกันตราแผ่นดินค่ะอ่าด้านหน้าด้านด้านนี้เขาจะมีสองพระองค์เห็นไหมที่ระลึก เสด็จนิวัฒน์เขาเขียนเลยเนี่ยค่ะเสด็จนิวัฒน์พระนคร สวยงามมากน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยคือเนื่องด้วยที่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าเหรียญแรกของพระองค์ท่าน เหรียญที่ระลึกเหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่เก้าและมีสองพระองค์คู่และคำว่าเสด็จนิวัฒน์พระนคร ความหมายก็คือกลับสู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนอย่างสวัสดิภาพ อย่าง อะไรนะเกษมสำราญเปรมปรีอะไรยินดีของประสงค์นิกรน่ะนะคะได้รับการเฉลิมฉลองต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ